ดาบอาจจะพยายามเตือนผมนะครับ ว่าคุณแก้มยังไม่พ้นอันตราย คุณสันติไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะหาทางช่วยคุณแก้มเอง
เขาบอกผมว่า ชาติก่อน เขา เคยข่มขืน แล้วก็ฆ่าคุณตายนะครับ
ออกไป คุณออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะออกไปเลย
คุณแก้ม คุณ คุณแก้ม คุณแก้ม
คุณสันติครับ
อืม เออ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณสันติ
คุณแก้ม เธอคงจะเจออะไรมาเยอะ ผมอธิบายให้เธอฟังว่าเราจะช่วยเธอเพราะว่า เธอเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณ แล้วเธอก็ไล่ผมออกมาเลย ผมว่าเรารอให้เธอสงบสติอารมณ์เสียก่อนดีกว่านะครับคุณเซน แล้วค่อยมาหาเธอใหม่วันหลัง ทำไม ดาบถึง
ผมว่าดาบอาจจะพยายามเตือนผมนะครับ ว่าคุณแก้มยังไม่พ้นอันตราย คุณสันติไม่ต้องห่วงนะครับ ผมจะหาทางช่วยคุณแก้มเอง
แต่สภาพจิตใจของเขาแย่มากนะครับคุณเซนตอนนี้เราควรจะปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวก่อนจะดีกว่านะครับ หรือถ้าคุณเซนกลัวจะเกิดอะไรขึ้น คืนนี้ผมจะคอยเฝ้าเขาเอง
ไม่เป็นไรครับคุณสันติ ผมรบกวนคุณสันติมามากพอแล้ว เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเองครับ คุณสันติหลบไปก่อนเถอะครับ
เฮ้ยทำอะไรกันอะ คุณแก้มโทรไปแจ้งผม ว่าพวกคุณอะมารบกวนเขา ถ้าคุณไม่รีบกลับไป ผมจะโทรแจ้งตำรวจ คุณอะออกมาได้แล้ว
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้